สวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะมาสาธิตวิธีการ Backup ROM ของกล่อง AIS Playbox นะครับ ซึ่งวิธีการ Backup นี้จะใช้ตัว Recovery ที่ชื่อว่า TWRP นะครับ Recovery TWRP ตัวนี้สามารถดาวน์โหลดได้จากใน Description ของคลิปนี้นะครับ ก็ทำการดาวน์โหลดแล้วก็ Copy ใส่ไว้ในแฟลชไดรฟ์นะครับ ก็มาดูอุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้เพิ่มเติมก่อนนะครับ อุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้ก็คือตัวแฟลชไดรฟ์นะครับ มีความจุประมาณ4 GB นะครับ อันที่2ก็คือเมาส์นะครับ เพราะว่าต้องใช้เมาส์ในการลากสไลด์กับเลือกเมนูนะครับ อันที่3ก็คือไม้จิ้มฟันนะครับ เอาไว้สำหรับกดสวิตช์เข้าสู่โหมด Recovery นะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์ที่จำเป็นต้องใช้นะครับ อันดับแรกเราจะดูตำแหน่งสวิตช์กดเข้าโหมด Recovery ก่อนนะครับ ก็แสดงตามรูปที่โชว์มานี้ครับ ตรงรูเล็กๆที่อยู่ระหว่างช่องเสียบแฟลชไดรฟ์นะครับ ที่เห็นเป็นวงกลมสีเหลืองนี้นะครับ อันนี้คือตำแหน่งสวิตช์กดเข้าโหมด Recovery นะครับ อันดับแรกนะครับให้ทำการเสียบแฟลชไดรฟ์เข้ากับช่องแฟลชไดรฟ์ก่อนนะครับ โดยที่ตอนนี้กล่องยังไม่ทำการเปิดนะครับ ก็คือยังไม่มีการจ่ายไฟเข้ากล่องนะครับ หลังจากนั้นก็ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ จิ้มเข้าที่รูสวิตช์ Recovery นะครับ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็จ่ายไฟเข้ากล่องนะครับ ในขณะที่สวิตช์ Recovery ยังกดอยู่นะครับ กดค้างไว้จนกว่าจอจะสว่างนะครับ อาจจะประมาณ 5 วินาทีถึง 10 วินาทีนะครับ ประมาณนี้นะครับ ถ้าจอสว่างแล้วก็ ปล่อยสวิตช์ได้นะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด Recovery ตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นก็ใช้เมาส์นะครับ เลื่อนเลือกที่ Apply from ext นะครับ แล้วก็เลือก UDisk นะครับ แล้วก็เลือก twrp.zip นะครับ มันก็จะเข้าสู่โหมด Recovery ตรงนี้นะครับ ทำการเลือก Backup นะครับ แล้วก็ ไล่ติ๊ก partition ต่างๆ ตรงนี้นะครับ ให้ครบนะครับ เมาส์อาจจะใช้ยากนิดนึงนะครับ มันจะเลื่อนไปค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ ก็ต้องใจเย็นๆนิดนึงนะครับ ค่อยๆเลือกไปทีละอันนะครับ ตรง cat 0 เมกะไบต์นี่ไม่ต้องเลือกนะครับ เพราะว่าไม่มีข้อมูลและเป็นแค่ cache นะครับ ยังเหลืออีกหนึ่งอันนะครับ ครับหลังจากครบแล้วนะครับ ก็ทำการ swipe นะครับ เลือกตัว แหล่งที่เราจะ backup ก่อนนะครับ ก็คือ USB นะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ สไลด์นะครับ swipe อาจจะ swipe ยากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเมาส์รู้สึกว่าทำงานได้ไม่ค่อยดีนะครับ ต้องคลิกแล้วเร็วๆนะครับ ใช้ความพยายามนิดนึงนะครับ ไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ รอ process นี้อย่างเดียวนะครับ มันก็จะทำการ backup ไปทีละ partition ตามที่เราติ๊กเมื่อกี้นะครับ ครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ลองรีบูตดูนะครับ ตอนนี้จะดูว่าหลังจากรีบูตแล้วกล่องสามารถใช้งานได้ปกติหรือเปล่านะครับ ครับกล่องก็สามารถใช้งานได้ตามปกตินะครับ หลังจากที่เราทำการ backup เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเช็คแฟลชไดรฟ์ของเราดูนะครับว่ามีโฟลเดอร์ตามนี้หรือเปล่านะครับ เข้าตรงแฟลชไดรฟ์ของเรานี้นะครับ แล้วก็หาโฟลเดอร์จะต้องมีชื่อว่า twrp นะครับ ก็กดเข้าไปนะครับ มีโฟลเดอร์ชื่อว่า backup นะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์อยู่ในนี้อันเดียวนะครับ ก็เข้าไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเห็นว่ามี image ที่เราทำการ backup จากกล่องเมื่อกี้นะครับ จะมีทุก partition ที่เราทำการ backup ไปนะครับ image พวกนี้ครั้งต่อไปถ้าเราต้องการจะทำการ restore ก็สามารถ restore ได้จาก image ที่เราทำการ backup พวกนี้ไว้ได้นะครับ ครับแล้ววันนี้คลิปนี้ก็มีมานำเสนอกันเพียงเท่านี้นะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ คราวต่อไปก็จะได้นำคลิปดีๆ มีสาระมาให้ดูกันอีกนะครับ วันนี้สวัสดีครับ